จัดพอร์ตการเงินพิชิตเงินล้านนะฮะพอร์ต101นะครับ เพราะความรู้ด้านการจัดการการเงินเนี่ยสำคัญกว่าตัวเงินนะเรียนรู้วิธีจัดการหาเงินนะใช้เงินแล้วก็ส่งต่อความมั่งคั่งนะ อันนี้ผมก็จะมาสรุปนะฮะหนังสือเล่มนี้นะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้ออ่านกันได้นะ โดยเนื้อหาในเล่มนี้นะต้องยอมรับเนี่ยนะว่าอ่านค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าตัวใช้รูปนะในการบรรยายนะแล้วก็มี use case จริงนะที่คุณพี่บุ๊กนะ CFP นะ กลั่นมาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ให้ consult พบเจอลูกค้านะก็มีหลาย ๆ เคสที่น่าสนใจนะวันนี้ผมจะมา นำเนื้อหาบางส่วนนะมาเล่าให้ฟังนะเผื่อใครอยากอ่านหนังสือตัวเต็มนะฮะ เนี่ยโดยหนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกนะก็คือกลั่นมาจากประสบการณ์จริงนะตลอดระยะเวลาการทำงานนักวางแผนการเงินนะแล้วก็เข้าใจง่ายนะเพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยใช้รูปในการบรรยายค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นการวางแผนเชิงรุกนะคือเราเนี่ยตั้งใจที่จะวางแผนในการจัดการการเงินนะฮะ เรื่องแรกเลยนะหนังสือได้กล่าวถึงเรื่องที่ว่า ด้วยที่ว่าอนาคตนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราวางแผนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ย มีความมั่งคั่งทางการเงินได้นะทั้งตัวเราและครอบครัวนะโดยการที่เราจะจัดการความไม่แน่นอนได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะตัวอัตราเงินเฟ้อก็ตามนะหรือว่าการทำประกันสุขภาพนะเพื่อลดค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลนะแล้วก็ป้องกันตัวสินทรัพย์ของเรานะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือการลงทุนต่างๆนะไม่ได้รับผลกระทบต่อเวลาที่เราเนี่ยป่วยหนักๆนะ แล้วก็3อย่างนะที่ ควรจะรู้ก่อนจะแก่เลยนะอย่างแรกนะก็คือเราเนี่ยจะต้องรู้นะว่าโลกนี้มีเงินเฟ้อนะหมายความว่ามูลค่าของเงินของเราเนี่ยจะ ลดลงไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะให้นึกถึงก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนนะที่ชามละ5บาทและปัจจุบันชามละ50นะแล้วในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ตามนะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญนะคือเรื่องการวางแผนเกษียณนะเพราะว่า คนไทยเรานะฮะ ใน research ต่างๆก็ออกบอกมานะว่า คนไทยส่วนใหญ่อะเกษียณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะแล้วก็การวางแผนซื้อประกันสุขภาพนะเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองในตอนที่เราเนี่ยป่วยในช่วงสูงวัยนะ แน่นอนนะชีวิตที่ดีนะก็ต้องเริ่มมาได้ด้วยเรื่องการจัดการการเงินนะอย่างแรกคือเราจะต้องจัดสรรรายได้ก่อนนะว่ารายได้ของเรานะเข้ามาเนี่ยมีรายจ่ายเท่าไหร่นะมีการแบ่งออมแบ่งลงทุนเท่าไหร่นะ ส่วนที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันนะคือการจัดสรรหนี้นะหนี้ไหนที่มีดอกเบี้ยที่สูงนะเราควรรีบจัดการมันนะอันไหนโปะได้ก็โปะนะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องรายเดือนนะส่วนสุดท้ายนะก็คือการวางแผนภาษีนะเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้ผลประโยชน์ทางภาษีนะแทนที่เราจะจ่ายภาษีไปนะเรามาเอามาบริหารจัดการเพื่อตัวเราเองดีกว่า แน่นอนนะด้วยโลกนี้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคนสมัยก่อนอาจจะ ไม่จำเป็นต้องวางแผนเกษียณนะเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเรามีลูกหลานมาคอยเลี้ยงดูนะแต่ว่าในยุคปัจจุบันนะอัตราการเกิดนะฮะลดลงนะแล้วก็อายุของคนเรามีแนวโน้มที่จะยืนยาวขึ้นไปนะ ตอบกลับด้วยที่ว่าอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะสมัยก่อนนะอยู่เฉยๆเอาเงินฝากแบงค์นะอัตราดอกเบี้ย 10% นะปัจจุบันนะอยู่ที่ 1-2 นะ มันทำให้คนในยุคปัจจุบันนะถูกผลักนะให้นำเงินนะฮะไปลงทุนนะ อันนี้ก็จะมีเคสหนึ่งที่เล่าให้ฟังนะก็คือจะเป็นลูกค้า2คนนะมีเงิน5ล้านบาทเหมือนกันนะคนแรกนะเงิน5ล้านบาทนะมาจากผลประกอบการเงินปันผลนะแล้วเขาต้องการที่จะต่อยอดเงินก้อนนี้นะทางพี่บุ๊กนะก็ได้เอาเงินก้อนนี้นะไปซื้อตัว หุ้นนะเป็นกองทุนตราสารทุนนะ 100% เลยนะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงนะเพราะว่าความเสี่ยงของเขาค่อนข้างต่ำนะหมายถึงว่า ถ้าเกิดเงินก้อนนี้เกิดอะไรขึ้นมานะเขายังมีเวลส่วนอื่นๆให้คอยดูแลเขาได้นะส่วน5ล้านท่านที่2นะก็คือ5ล้านจากการออมมาตลอดทั้งชีวิตนะเขาไม่มีเงินเก็บก้อนอื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พี่บุ๊กทำนะก็คือการที่เอาเงิน5ล้านนะมาแบ่ง จัดการนะในการลงทุนนะเพื่อสำรองเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายประจำก็ตามนะหรือว่าการจัดการหนี้นะหรือว่าการซื้อประกันเพื่อความคุ้มครองให้ตัวเองนะเงินระยะสั้นนะ เราอาจจะไว้วางไว้ที่ตัวตราสารหนี้ได้นะหรือว่าพวกการลงทุนเพื่อการเกษียณในระยะยาวนะอันนี้ก็อาจจะโยกไปที่ตราสารทุนนะจะเห็นนะว่าเงินก้อนเดียวกันนะแต่ว่าด้วยที่ว่า สิ่งแวดล้อมของบุคคลแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะทำให้การจัดการการเงินของแต่ละบุคคลเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเช่นกัน แล้วก็รู้ก่อนประหยัดได้เป็นล้านนะสำหรับการรีไฟแนนซ์บ้านนะก็คือสำหรับใครที่ รู้สึกว่าการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยอาจจะยุ่งยากก็ตามนะแต่ถ้าเกิด รู้นะตัวเลขของการรีไฟแนนซ์บ้านแต่ละรอบนะคือทุกๆ3ปีเนี่ยเราจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำนะหลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยมันจะลอยตัวนะซึ่งในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะเราไปรีไฟแนนซ์นะฮะในระยะยาวนะเราสามารถประหยัดเงินในการ ผ่อนนะได้เป็นล้านเลยนะซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเทคนิคการต่อรองนะหรือว่าการเปรียบเทียบตัวธนาคารต่างๆนะว่าเขาสามารถให้ offer อะไรเรามาได้บ้างนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นลูกหนี้ก็จริงนะแต่เรามีอำนาจในการต่อรองที่สูงมากนะเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยก็ต้องการให้เราคืนเงินนะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดใครไม่เคยรีไฟแนนซ์บ้านนะแนะนำให้ลองศึกษาเรื่องนี้กันดูนะหรือว่าลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูก่อนก็ได้เช่นกัน สิ่งต่อมาที่สำคัญเลยนะก็คือการหยุดสร้างหนี้ใหม่นะเพราะว่าถ้าเกิดเราสะสมหนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะทำให้ความมั่งคั่งของเราในระยะยาวเนี่ยไม่ค่อยดีนะ อย่างแรกนะคือเราจะต้องหยุดสร้างหนี้ใหม่ก่อนนะแล้วก็เอาหนี้ทั้งหมดที่มีนะมากางนะว่ามีหนี้อะไรบ้างนะจะจัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนนะเราควรจะโฟกัสหนี้ก้อนนั้นนะหรือว่า ถ้าหนี้ตัวไหนใกล้หมดแล้วนะโปะได้ปิดได้ก็ปิดนะเพื่อที่ให้เราเนี่ยมีสภาพคล่องรายเดือนที่เพิ่มขึ้นนะเช่นมีหนี้ก้อนหนึ่งนะใกล้จะหมดนะสมมติเราผ่อนเดือนละ 5,000 นะเราโปะจนหมดแล้วแสดงว่าเดือนต่อไปนะเราจะมีเงิน 5,000 ที่แต่ก่อนนะจะต้องไปจ่ายหนี้นะก็นำเงิน 5,000 นี้นะมาจัดการต่อได้นะไม่ว่าจะเป็นการเร่งโปะหนี้หรือว่าการกระจายการออมการลงทุนก็ตามนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะก็คือการ ลดหนี้ได้ฮะโดยการรวบหนี้นะคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะบางทีเรามีหนี้บัตรเครดิตหลายๆใบนะเราสามารถไปเจรจากับแบงค์นะว่าให้ รวบหนี้นะแทนที่เราจะเสียดอกเบี้ยบัตรเครดิตเท่านี้นะเราอาจจะไปรวบหนี้กับหนี้บ้านนะเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงได้นะซึ่งในหนังสือเองก็จะมีเทคนิคต่างๆเป็น use case ให้เช่นกันนะ เคสต่อมานะก็จะเป็นเคสของพวกเจ้าหนี้นอกระบบนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะเพราะว่าหนี้นอกระบบนะการเจรจาทางกฎหมายเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเราอาจจะต้องไปเจรจาตำรวจนะในเคสนี้นะก็คือทางคนที่ เข้ามาขอคำปรึกษาคือโดนอัตราดอกเบี้ยเดือนละ 30% นะนั่นถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะแล้วก็ ทางผู้ที่ขอคำปรึกษาเนี่ยก็เสียสุขภาพจิตค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าหนี้นอกระบบเนี่ยก็จะมีการ ข่มขู่กันภายนอกนะในเคสนี้นะก็มีการไปแจ้งทางตำรวจนะทางตำรวจก็โทรไปเจรจากับเจ้าหนี้นะซึ่งในหนังสือก็มีการแจ้งไว้นะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งว่าในกรณีที่ถ้าเกิดลูกหนี้เนี่ยมีการคืนเงินต้นไประดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นการผ่อนดอกนะโดยส่วนใหญ่อะทางเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยก็แทบจะวางมือไปเลยนะเพราะส่วนตัวทางคนปล่อยกู้เองเนี่ยก็คงไม่อยากมีเรื่องกับตำรวจนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ทำผิดกฎหมายค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคือการที่เราเนี่ยรู้นะว่าทรัพย์สินของเราทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่ไหนฮะหรือว่าการป้องกันการเกิดวิกฤตของหนี้ได้นะก็จะมีตั้งแต่ว่า ลูกค้าท่านหนึ่งมีหนี้สินนะหลักหลายล้านนะแต่ว่า มีทรัพย์สินนะฮะหลักหลายล้านนะดูเหมือนจะรวยนะแต่ว่าก็มีหนี้สินหลักหลายล้านเช่นกันนะซึ่งไอ้ตัวหนี้เนี่ยเป็น ดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะซึ่งมันจะค่อนข้างสูงมากนะสิ่งที่เราจะจัดการได้ก็คือเราอาจจะต้องแบ่งสินทรัพย์เราส่วนหนึ่งนะไปโปะหนี้ตรงนั้นให้หมดก่อนนะก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนการลงทุนนะเพราะก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าไอ้ตัวหนี้บัตรเครดิตส่วนใหญ่นะ การที่เราจะลงทุนเพื่อให้ชนะหนี้บัตรเครดิตได้ถือว่าค่อนข้างยากนะสำหรับคนที่ไม่ได้ ทำธุรกิจหรือว่า ลงทุนเทรดอย่างจริงจังพัฒนาระบบอย่างจริงจังนะคนทั่วไปปกตินะโอกาสที่จะลงทุนให้ชนะดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยถือว่าแทบเป็นไปไม่ได้นะ หรือว่าอีกเคสหนึ่งนะก็คือ รุ่นอากงอาม่านะมีทรัพย์สินที่เยอะมากนะแต่ว่าท่านก็กลัวมิจฉาชีพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเงินสดเนี่ยก็จะค่อนข้าง safe กว่านะก็ได้มีการนำเงินสดเนี่ยไปซ่อนไว้ตามบ้านนะทำให้เมื่อแก่ตัวไปนะเกิดเป็นอัลไซเมอร์นะถ้าเกิดเป็นสินทรัพย์อย่างเช่นที่ดินนะบางทีเราอาจจะตามกลับมาได้นะแต่อย่างเช่นพวกเงินสดต่างๆนะหรือว่าเป็นพวกทองคำนะที่มีการเก็บไว้ในที่ที่คิดว่าไม่ให้ใครเจอบางทีลูกหลานก็อาจจะไม่ได้เจอเลยนะหรือว่าเงินสดที่ถูกเก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะอาจจะมีการเสียหายได้เยอะนะซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็อาจจะมี เงินสดหลักล้านนะฮะ เกิดความเสียหายนะซึ่งอันนี้ก็กระทบค่อนข้างเยอะนะ เคสที่ไม่คาดฝันนะอันนี้หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะก็คือ มีเจ้าของกิจการนะฮะปกติเจ้าของกิจการส่วนใหญ่คิดว่าคงไม่ได้มีอะไรกับธุรกิจตัวเองนะเราอาจจะกู้แบงก์แล้วก็หมุนเงินลงทุนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเคสนี้นะก็ได้มีการแนะนำนะให้สำรองเงินฉุกเฉินไว้นะ ให้ cover ค่าใช้จ่ายนะ12 เดือนนะผ่านไปไม่นานนะเกิดโควิด 2019 นะก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยหยุดชะงักนะซึ่งณตอนนั้นนะตอนแรกตอนที่ได้มีการแนะนำให้สำรองเงินนะเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้อยากจะสำรองเงินนะแต่สุดท้ายก็สำรองแหละทำให้เมื่อเจอโควิดนะก็ทำให้รอดจากวิกฤตนั้นได้นะตัว การใช้ชีวิตประจำวันก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะหลายคนอาจจะมองข้ามนะหรือว่าถ้าใครที่เป็นพนักงานประจำนะอาจจะเริ่มเก็บเงินสำรองอยู่ที่6เดือน 3-6 เดือนนะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แล้วก็การโฟกัสที่เป้าหมายมากกว่าเครื่องมือนะฮะ บางคนนะอาจจะโฟกัสว่าเราต้องการจะลงทุนในหุ้นนะฮะแต่ว่าถามต่อไปเรื่อยๆนะสุดท้ายก็คือเป้าหมายเราจริงๆคือเราอยากเกษียณสบายนะซึ่งการเกษียณสบายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลงทุนในหุ้นอย่างเดียวนะเราสามารถกระจายการลงทุนหรือว่าเลือกเครื่องมือที่จะตอบโจทย์ได้นะเพราะว่าการที่จะเกษียณอย่างสบายนะมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินสดนะความคุ้มครองด้านสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ ตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงปัจจุบันนะมิจฉาชีพก็ยังคงอยู่นะยิ่งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าขึ้นนะทำให้มิจฉาชีพนะก็สามารถทำงานกันได้อย่างง่ายนะสิ่งสำคัญที่จะแยกแยะมิจฉาชีพได้นะ ก็คือเรื่องการการันตีผลตอบแทนนะต้องบอกก่อนนะในโลกการลงทุนจริงๆเนี่ยการการันตีผลตอบแทนเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะซึ่งการการันตีผลตอบแทนส่วนใหญ่นะก็จะค่อนข้างสูงกว่าความเป็นจริงนะเช่นเดือนละ 10% นะในโลกความเป็นจริงนะปกตินะถ้าลงทุนในกองทุนรวมนะ อิง passive ไปนะตลาดทุนนะที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็เติบโตเรื่อยๆนะก็ยังอยู่ที่ประมาณ 8-11% นะอันนี้ในส่วนของกองทุนนะถ้าใครเก่งขึ้นมาหน่อยนะก็อาจจะอยู่ที่ 15-20% ต่อปีนะใครทำธุรกิจนะก็พอจะเข้าใจนะอาจจะอยู่ที่ 20% ถึง 40% ต่อปีนะอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่นะ มิจฉาชีพจะมาใน ผลตอบแทนต่อเดือนนะเป็นการการันตีนะอันนี้ก็อยาก ขอให้ทุกท่านนะควรระวังไว้นะอันตรายมากๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นตัวเลขในดิจิตอลนะเราเติมเงินไปเรื่อยๆนะสุดท้ายเราไม่สามารถถอนเงินก้อนนั้นออกมาได้นะซึ่งอาจจะกระทบทั้งตัวเราและครอบครัวนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าทุกหนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายเสมอไปนะเพราะว่าคนที่กู้หนี้มากที่สุดในโลกนะก็ต้องยอมรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะนั่นเพราะว่าเขาสามารถบริหารจัดการหนี้ได้อะเขาเนี่ยกู้หนี้ที่ถูกอะเพื่อไปลงทุนในผลตอบแทนที่เยอะกว่านะมันก็จะดู make sense มากๆนะ แต่ว่าหนี้ที่เราควรหลีกหนีนะก็คือ หนี้ที่มีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะแล้วเราเนี่ยไม่ได้เอาเงินก้อนนั้นไปต่อยอดอะไรนะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งที่ลดลงนะแล้วก็มีหนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วก็ตัวกองทุนรวมนะก็จะเหมาะกับ คนที่ไม่มีเวลาศึกษาด้านการลงทุนอย่างจริงจังนะก็สามารถ หาที่ปรึกษาทางการเงินนะหรือว่าคนที่สามารถแนะนำการลงทุนได้นะก็จะช่วยให้เราเนี่ยเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นนะแล้วเราก็เก็บเงินนะเอามาลงทุนในตลาดทุนหรือว่าตลาดอื่นๆได้นะ โดยที่ไม่ต้องจัดการเองนะเพราะว่าตัวกองทุนเองเนี่ยก็มีผู้จัดการกองทุนนะที่คอยจัดการเรื่องนี้ให้เรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะการกระจายความเสี่ยงต่างๆนะเพราะถ้าเกิดเราที่ต้องมาศึกษาเองนะเราอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีประสบการณ์ความชำนาญหลายๆอย่างนะ ในตลาดลงทุนนะส่วนตัวที่ผมเจอมานะคนที่ลงทุนแล้วประสบความสำเร็จมีน้อยมากนะแล้วก็ด่านสุดท้ายที่เราจะติดกันนะ บางทีเรารู้วิธีการทำกำไรหรือการลงทุนระยะยาวได้นะแต่สิ่งที่เราจะติดกันก็จะเป็นเรื่องของวินัยและอารมณ์นะ ซึ่งอารมณ์เนี่ยจะมีผลค่อนข้างมากนะ แล้วก็การลงทุนนะคือเราเนี่ยควร ลงทุนแบบ overall นะก็คือดู total asset ของเราเลยนะเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงในระยะยาวด้วยนะ มีพี่ท่านหนึ่งอ่ะมีเวลทั้งหมดนะ อยู่5ล้านนะแต่ว่าเงินก้อนที่เขาเอามาลงทุนในหุ้นนะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทนะ แม้ว่าปีนั้นนะเงิน 300,000 เขาได้ผลตอบแทนหลัก 10% ก็ตามนะแต่ว่าถ้าดูเป็น overall แล้วจริงๆจากเงิน5ล้านนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะเพราะว่า 300,000 10% ก็ได้ประมาณ 30,000 นะจาก5ล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจัดการตัวasset ของเรานะเราควรดูทั้งหมดนะ แล้วก็ บางคนนะอาจจะเห็นกำไรเยอะนะแล้วก็รีบขายนะซึ่งคำถามคือเราขายเสร็จนะเราได้เงินสดกลับมาเราเอาเงินนั้นไปทำอะไรต่อนะ บางทีเราขายไปนะตัวสินทรัพย์หรือ asset นั้นราคามันขึ้นต่อไปนะก็ทำให้เรานะพลาดโอกาสนะมันก็เป็นเรื่องของ โอกาสที่เราสูญเสียนะคือเราถือเงินสดก็จริงนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเงินสดไปต่อยอดนะเพราะฉะนั้นการรีบขายเกินไปนะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสได้เช่นกันนะ ถ้าพูดถึงว่าสินทรัพย์ไหนนะจะโตขึ้นในระยะยาวนะหรือว่าหุ้นตัวไหนจะโตขึ้นในระยะยาวนะ คนอาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ถ้าเราถามว่า คิดว่าข้าวของค่าใช้จ่ายต่างๆของเราจะโตขึ้นไหม ทุกคนก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะมันมีเงินเฟ้อนะ ในเมื่อข้าวของนะราคามันจะโตขึ้นนะ แสดงว่าตัวรายได้ของหุ้นนะก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนะ เมื่อรายได้ของหุ้นโตนะหมายความว่าตัวราคาหุ้นเองนะก็ควรจะโตนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ได้แปลว่าหุ้นทุกตัวจะโตได้นะ เราควรศึกษาดีๆนะ หรือว่าเลือกกองทุนที่กระจายความเสี่ยง ไปทั่วดัชนีก็จะยิ่งดีนะ หรือว่าเราสามารถกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆ asset นะ เพราะว่าเงินในระบบนะถูกปริ้นมาตลอดนะทำให้ราคาสินทรัพย์ส่วนใหญ่มันโตขึ้นไปนะ ทุกๆปี สมมุติถ้าเกิดว่า asset หุ้นดีนะสินทรัพย์อื่นๆอาจจะไม่ดีนะ แต่ว่าปีไหนที่หุ้นไม่ดีนะสินทรัพย์อื่นๆก็อาจจะดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกกระจายความเสี่ยงนะก็สามารถช่วยให้ ระยะยาวพอร์ตของเราจะ เจอโอกาสในการขาดทุนน้อยนะ หรือว่าถ้าใครอย่างส่วนตัวผมเองนะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัว ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบหุ้นเป็นพิเศษนะ ผมก็จะลงเป็น MSCI World นะ ก็คือโตไปกับดัชนีโลกไปเลยนะ แล้วก็มีการกระจายไปกับหุ้นใน NASDAQ 100 นะ เพราะผมคิดว่าหุ้นเทคโนโลยีในอเมริกาก็น่าจะยังเติบโตต่อไปนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการลงทุนในแบบ passive นะ ในกรณีที่ใครมีความรู้มากนะ หรือว่าอย่างผมเองก็อาจจะมีแบ่งเงินบางส่วนนะไปเลือกหุ้นรายตัว อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ซึ่งการ allocate เงินนะฮะก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยอยู่ที่เราเนี่ย จะเลือกแล้วก็ชอบตามสไตล์ของแต่ละคนนะ บางคนนะชอบทองนะถือแต่ทองก็มีนะ อันนี้ ส่วนตัวผมก็เคยเจอลูกค้าที่ถือแต่ทองเช่นกันนะ แล้วก็เราจะเลือกลงทุนอะไรเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับจริตคนด้วยนะ เพราะว่าการเช่นไอ้พวกกลุ่มตราสารหนี้กองทุนตราสารหนี้แล้วก็พวกประกันเกษียณนะ วัตถุประสงค์มันเนี่ยจริงๆก็จะคล้ายๆกันนะ คือมันจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำแต่ว่ามันจะค่อนข้างมั่นคงนะ แต่ว่าความ flexible ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อายุของแต่ละคนในการวาง ตอนที่วางแผนก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาอายุของเราและแผนของเรานะก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเลือกหยิบจับสินทรัพย์ต่างๆ มาในการบริหารความเสี่ยงบริหารการเงินนะ แล้วก็ประกันการรักษาโรคร้ายแรงก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ เพราะว่าทำให้แผนการเงินหลายๆคนนะล้มละลายลงได้เลยนะ เพราะว่าตัวค่ารักษาของโรคมะเร็งฮะก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 1-2 ล้านนะ อันนี้เตรียมไว้ได้เลยนะ ในกรณีที่เราเก็บเงินมาเองนะ เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะป่วยเมื่อไหร่นะ เราป่วยนานแค่ไหนนะ ในกรณีที่ถ้าเกิดเราเสียเงินค่ารักษาพยาบาลปีนี้ไปแล้วนะ หมายความว่าปีหน้านะเราอาจจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลก้อนเดิมนะ เช่นหลักล้านนะ ในกรณีที่เก็บเงินเองเงินล้านเราจะลดลงไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อประกันไว้นะ ซึ่งประกันนะจะต้องซื้อก่อนที่เราจะป่วยนะ ถึงจะดีนะ เพราะถ้าเกิดเราป่วยแล้วเนี่ยประกันจะไม่รับนะ ในกรณีที่เป็นประกันนะคือล้านหนึ่งเราเสียปีนี้นะ ปีต่อไปนะความคุ้มครองเรากลับมาเหมือนเดิมนะ โดยที่เราเนี่ยจ่ายเบี้ยตามอายุนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนก็ตามนะ ก็ ตัวประกันก็จะ cover ในส่วนนี้ไปนะ ซึ่งเราสามารถวางแผนในการลดเบี้ยประกันของเราได้นะโดยการที่เราเนี่ยเตรียมเงิน การจ่ายเบี้ยประกันนะตั้งแต่วันนี้นะค่อยๆเก็บไปนะไปลงทุนในระยะยาวนะทำให้เงินของเรานะเติบโตนะ จากเดิมนะเราอาจจะต้องจ่ายเงินสดนะ3ล้านนะแต่ถ้าเกิดเราเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะเราอาจจะออมเงินแค่ประมาณล้านกว่าบาทนะเพื่อให้เอาเงินต้นก้อนนั้นนะลงทุนแล้วเติบโตไปเรื่อยๆไปจ่ายเบี้ยประกันในระยะยาวนะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่แนะนำให้ทุกคนทำนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถลดต้นทุนทางการเงินของเราได้นะเพียงแค่เราเริ่มวางแผนมันนะ แล้วก็แผนนะการสร้างบำนาญของตัวเองนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำงานราชการนะเราจะต้องเตรียมแผนบำนาญของตัวเองนะก็ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันบำนาญนะหรือว่าตราสารหนี้หรือว่าหุ้นปันผลนะซึ่งแต่ละสินทรัพย์นะก็จะตอบโจทย์อายุ และ character ของบุคคลนั้นนะหรือว่าตัวพื้นฐาน background ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็อาจจะต้องมารีวิวกันอีกทีนะว่าเราเนี่ยเหมาะกับ ตัวสินทรัพย์ประเภทไหนเครื่องมือตรงไหนนะ การคำนวณทุนประกันชีวิตนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ แน่นอนนะว่าไม่มีใครรู้นะว่าเราจะจากไปเมื่อไหร่นะแต่คำถามคือแล้วถ้าเราจากไปแล้วนะใครที่ได้รับผลกระทบบ้างนะไม่ว่าจะเป็น ลูกนะหรือว่าครอบครัวนะที่เราเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านนะ ก็ถ้าเกิดไม่มีเรานะก็ ที่บ้านนะก็อาจจะไม่มีรายได้นะหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆหนี้อื่นๆนะที่ยังคงเหลืออยู่นะเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้นะเพื่อซื้อทุนประกันชีวิตนะเพื่อคุ้มครองนะตัวครอบครัวของเรานะถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมานะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลังเกษียณนะหลักๆก็จะมีประมาณ4ประเภทนะหรือว่า add-on อื่นๆนะแล้วแต่ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะแน่นอนนะเป็นพวกค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันของเราในการดำรงชีพนะไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่ความต้องการพื้นฐานนะการเดินทางอะไรพวกนี้นะ หรือว่าค่าใช้จ่ายพวกการ maintenance นะสินทรัพย์ใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถนะ ในระยะยาวยังไงก็ต้องมีการ maintenance กันบ้างนะ ค่าใช้จ่ายพวกไลฟ์สไตล์นะเผื่อใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะหรือว่าทำบุญก็ตามนะอันนี้ก็อาจจะต้องเตรียมไว้นะและแน่นอนนะค่าใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลนะซึ่งอันนี้ก็สามารถซื้อประกันนะเพื่อคุ้มครองในส่วนนี้ได้นะ นอกจากตัว การวางแผน ออมเพื่อจ่ายประกันในระยะยาวนะจริงๆเราสามารถออมเพื่อการศึกษาลูกได้นะโดยที่จะทำให้เราเนี่ย ใช้เงินน้อยกว่าคอนเซปต์คล้ายกันนะคือ เรายิ่ง period ที่ยาวอะเราสามารถลงทุนได้เยอะนะปกติสมมุติถ้าเกิดค่าใช้จ่ายการศึกษาของลูก1คนนะผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วอาจจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะก็คือ ในระยะยาวนะ ค่าการศึกษาลูกนะตั้งแต่0ขวบถึง22นะอาจจะอยู่ที่ประมาณ3ล้านบาทนะ ซึ่งเราอะรู้ตั้งแต่วันนี้นะว่าในอีกกี่ปีอะเราจะต้องจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่นะในกรณีที่เป็น3ปีแรกระยะสั้นหน่อยเราอาจจะเก็บเงินไปในที่ที่ความเสี่ยงต่ำนะหรือว่า พวก 4-6 ปีนะเราอาจจะเก็บในความเสี่ยงที่สูงขึ้นมาหน่อยหรือว่า7ปีหรือ10ปีขึ้นไปเราก็จะเลือกสินทรัพย์ที่จะเลือกลงทุนนะแล้วทำให้ตัวผลตอบแทนการลงทุนของเราเนี่ยแทนที่เราต้องจ่ายเงิน3ล้านนะเราอาจจะเก็บเงินแค่ประมาณล้านกว่าๆนะก็สามารถ จ่ายค่าการศึกษาลูกได้เช่นกันนะ หรือว่าการวางแผนเป้าหมายการเงินในระยะสั้นก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านผ่อนรถ ต่างๆนะการดาวน์บ้านดาวน์รถนะหรือว่าการทริปท่องเที่ยวนะอันนี้ก็สามารถ เลือกตัวเครื่องมือในการออมได้นะซึ่งจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราต้องการนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้สินนะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนเดิมนะ สิ่งสุดท้ายนะก็คือการส่งมอบมรดกนะสำหรับ ใครที่ไม่ทราบนะจริงๆมันก็จะมีเรื่องภาษีมรดกนะในกรณีที่ก้อนที่เกิน100ล้านขึ้นไปนะเงินอื่นๆก็จะโดนภาษีมรดกนะ หรือว่าถ้าเกิดเรา ส่งมอบกันด้วยความเสน่หาหมายถึงว่าส่งให้ลูกนะรายปีนะก็จะอยู่ที่ประมาณ20ล้านนะเกินจากนั้นก็จะโดนภาษีนะ ซึ่งในส่วนนี้จริงๆเราสามารถจัดการได้นะเช่นการซื้อประกันชีวิตนะเพราะโดยปกติเบี้ยประกันชีวิตนะสมมติในเคสนี้นะคือซื้อประกันชีวิต จ่ายไป60ล้านนะเพื่อให้ได้ตัว ความคุ้มครองนะหรือว่าทุนเงินสดที่จะส่งต่อให้ลูกหลาน100ล้านนะจะเห็นนะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินเต็มนะสำหรับตัวประกันชีวิตนะแล้วก็ตัวเบี้ยประกันชีวิตนะอันนี้ก็ เวลาส่งต่อฮะมันจะไม่เสียภาษีนะสำหรับตัวประกันชีวิต ซึ่งอย่างที่บอกอะ ตัว มรดกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าวางแผนได้ก็จะยิ่งดีฮะเตรียมตัวก่อนดีกว่าไม่ได้เตรียมแน่นอนนะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการวางแผนการเงินนะก็คือ ถ้าเกิดเรานะวางแผนอย่างมีระบบนะก็จะทำให้เราเนี่ย มั่นใจได้นะว่าอนาคตเนี่ยจะ อยู่อย่างสบายนะแล้วก็ ลูกหลานของเราหรือว่าครอบครัวของเราไม่เดือดร้อนนะการจัดการภาษีก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเราสามารถเอาเงินที่จะต้องไปจ่ายภาษีนะมาบริหารจัดการให้กับความมั่งคั่งของตัวเราและครอบครัวได้นะแล้วการเลือกจัดพอร์ตการลงทุนนะให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับระยะเวลาและสไตล์ของเรานะและแน่นอนนะความคุ้มครองด้านประกันนะก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะเราไม่รู้นะว่า แก่ไปนะร่างกายมันเสื่อมนะยังไงเราก็อาจจะต้องมีการป่วยและเข้าโรงพยาบาลแน่ๆแต่ถ้าเกิดเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมานะก็จะทำให้ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเราหายไปได้เลยนะ ก็ถ้าเกิดใครนะที่สนใจนะจริงๆก็สามารถซื้อหนังสือไปอ่านอีกทีหนึ่งได้นะหรือว่าถ้าต้องการนะที่ปรึกษาทางการเงินนะคอยให้คำแนะนำเรื่องต่างๆแล้วก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code นี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนตัวกองทุนรวมก็ดีนะหรือว่าจะเป็นวางแผนเกษียณวางแผนเพื่อการศึกษาบุตรนะใดๆก็ตามนะ เท่าที่ในหนังสือนี้ได้ กล่าวมานะก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code นี้ได้มาสอบถามกันก่อนได้ฮะถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะถ้าเกิดใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ